ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เตรียมโต๊ะกำลังสิลงเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยนั่งอยู่โฮมไม่พี่น้องเอ้ย นั่งอยู่เตียงเนาะเตียงน้อย เฮ็ดอยู่โฮมไม่คำตอกหม่องอ่าเท้าพ่อ จากไม่ตอกแต่ช่วง เลี้ยวลำไห้ลำหน้าเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเอา มาเปิดภาพอยู่นี่มื้อนี้ก็ได้สาวเงินก็บ่ได้เปิดคลิปแต่โดนเท่าไรมื้อเท่าไรยามไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะจนลืมเลยสาวเงินก็ได้ ตั้งแต่มื้อสาวเงินไปอาดินอยู่ห้านเนาะ ตอนช่วงอันหยุด สิมาเราจะเด็กจะหน่อยจะท่องเกี่ยวเขาเหมือนพี่น้องเลย แต่หยุดเกี่ยวเขาพูดแหละพี่น้องตั้งแต่ม้วนประหัสสาวเงินจำได้วันพุธวันประหัสตั้งแต่ม้วนประหัสพฤหัสบดีแต่มื้อนี้ก็ม้วนประหัสพอดี พอดีหนึ่งอาทิตย์พอดีพี่น้องเลยเนาะ จ้ะสาวเงินบริถ่ายคลิปลงตั้งแต่ไปดินน้ำลาน ไปดินน้ำเจนี่ดินน้ำบิวดี้ตั้งแต่มื้อนั้นพูดแหละพี่น้องเลย บริถ่ายคลิปลงเลยสาวเงินก็ได้เนาะ อาก็อยู่ไห้อยู่นา มีแต่นอนพี่น้องไอ้สาวเงินก็ได้ มื้อนั้นไปดินน้ำ ลานน้อยเนาะ ไปดินน้ำมา น้องเจนนี่อะไรไปไปดินห้านเลยพี่น้องเลย ก็เลยอยากอ่า กินตำ กินตำตีนนี่แหละก็เลยให้สาวทองตำสุกิน แต่ก่อนห่างกับสาวเงินก็เจ็บอยู่พี่น้องเจ็บกระเพาะเนาะ เจ็บอยู่แต่ว่าเราดื้อดื้อกินอะไรดื้อความกินของเราเองแหละพี่น้องเลย และมือไปห้านมันนั่นสาวเงินก็เลยให้สาวทองตำสุกิน ตำตีนแหละตำตีนไก่แหละใส่มี ตำก็กินในมื้อนั้นก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวเนาะ กินหลายเติบอยู่แต่ว่าบ่หลายซ้ำมื้อแต่ก่อนที่กินผ่านมานะเนาะ ก็เลย กินแล้วก็เจ็บบาดนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วก็ อ่ามื้อนั้นพี่นางไปตลาดพอดีได้สั่งให้พี่นางซื้อยาน้ำแมวน่ะ ยา หางไม้ธรรมดาหางไม้พื้นเมืองแหละมาต้มกินพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางไอ้คำมันซื้อมาให้พ่อมเช้ามันก็ต้ม กินนั่นแหละเนาะ กินนะก็มาแล้วก็นอน สาวเงินนอนน่ะ เพราะว่า สาวเงินเป็นกระเพาะน่ะ บ่แม่นแต่ว่าสาวเงินเป็นกระเพาะอย่างเดียวนะพี่น้องสาวเงินเป็นไข้นำเนาะแต่ว่าบ่ได้ไปหาหมอก็หาซื้อซื้อยายาสกยาซุ่มกินในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย หลายอย่างอยู่กินนะแต่ว่ามันก็ยังบ่เซา แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นไข้นิดหน่อยนึง มื้อเช้านี่ก็เมื่อซื้อยามากินอีกพี่น้องเอ้ย สาวเงินมาแล้วก็ต้มน้ำร้อนน้ำอุ่นกินแล้วนอนสาวเงินนอนน่ะหามื้อเต็มๆเลยแหละพี่น้องหามื้อหาคืน สาวเงินตื่นนอนมานี่เจ็ดแปดโมงสาวเงินอ่าตื่นน่ะตื่นแต่เช้าอยู่หกโมงเนาะหกโมงปลายหกโมงห้าโมงสาวเงินตื่น ตื่นแล้วกินข้าวสามีเฮ็ด กินข้าวกินน้ำสู่กิน กินแล้วก็กินยาแล้วก็เข้าไปนอนเบิดมื้อเว้นแล้วก็กินข้าวง่ายข้าวเที่ยงแล้วกินแล้วก็เข้าไปนอนอีกเลยพี่น้องสาวเงินนอนน่ะสี่ห้ามื้อเต็มๆเนาะ บ่ฮู้ว่า อีนอนอีหยังก็เราก็เรียกแบบว่าเบ้าตาเฮานี่ แบบปวดเมื่อยเบิดน้ำมันนี่นะเมื่อย รู้สึกได้อย่างเดียวคือเมื่อยแล้วก็อยากนอนนะพี่น้อง ปากนี่ก็เริ่มมาแล้วเริ่มคม เมื่อยแต่รู้สึกได้อยู่ว่าเฮาไข้ ไข้แล้วก็เป็นกระเพาะน้ำสาวเงินแน่นนะเอิกพี่น้องเอ้ย แน่นเดี๋ยวนี้ก็ยังแน่นอยู่เลย แน่นนะเอิกแน่นมาใส่นี่ก็แน่นแน่นแน่นนะเอิกแล้วมาสอดใส่สันดัง มันรู้สึกว่ามันแน่นแน่นมันห่อรูหูประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ย แบบแน่นห่อแบบกระเพาะเนาะ นอน มีแต่เมื่อยเมื่อยแล้วก็นอนอย่างเดียวนะพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้ไปหาหมอเบิ่งยังบ่ได้ไปกวดเบิ่ง มื้อนี้สาวเงินว่าสิไปให้ เพิ่นใส่น้ำยามีแห้งให้อยู่พี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้ไป สาวเงินเมื่อซื้อยาน้ำบ้านกินธรรมดานี่แหละ แต่มันก็รู้สึกว่า อันต้มน้ำไม้กินนะถ้าพ่อไปซื้อยามาให้กิน ก็รู้สึกว่าไข้ในอยู่พี่น้องแต่ว่าไข้เนี่ยมื้อนึง แล้วสาวเงินไปกินต้มมีแบบนี้ไปกินต้มมีแล้วมันขึ้นอีกพี่น้องเมื่อย แบบว่าเฮาหายใจแบบมันเมื่อยมันเมื่อยนี่นี่เนี่ย บางเทื่อก็คือหัวใจเต้นแห้งเต้นแบบแห้งหัวใจเต้นแบบเมื่อย เมื่อยแบบรอแข้งลอยขา แต่ว่ายังไม่ได้ไปหาหมออยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็เกี่ยวข้าวคนเดียวสองคนผู้เฒ่าแม่ลงก่อนเลย เพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นลงก่อนพี่น้องสาวเงินไปซื้อยาน้ำบ้าน ก็เลยมากินข้าวอำลังก็เลยสิลงอำลัง พอดีทางเฒ่าพ่อเพิ่นก็ เมื่อเมื่อเวียกเมื่อเฮือนดีเมื่องานศพแหละ ทางแม่เฒ่าใหญ่เพิ่นเสียพี่น้องเอ้ย ก็เป็นญาติพี่น้องเดียวกันเนาะเป็นใช่เคย อ่าเอ้ยน้องก็เคยใช้กันแหละพี่น้องใช่เคยเลยคือ เมื่อเฮ็ดอยู่พอกินน้ำเพิ่นนั่นแหละเนาะ เกี่ยวข้าวสองอย่างคน พักไปบ่ได้เกี่ยวข้าวก็ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ปลายเนาะ ที่สาวเงินบ่ได้เกี่ยวข้าวเพราะว่าพายุเข้าแล้วก็ ข้าวยังบ่สุกคักตอนนั้นนะบัดพอเข้าพอพายุเบิดปัด ข้าวสุกเต็มอยู่บัดนี้กายใช้สุกเต็มมันก้อยเลยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกนะว่าสาวหน้าสาวเงินบ่ได้เกี่ยวแหละสิไปเกี่ยวซอยทั้งแม่นางบิวซอยซอยทั้งไอ้เตียงเนาะทั้งประตูไปตู้แหนแล้วก่อนว่า แต่จังสิมาเกี่ยวนะสาวเงินก็พอดีพายุเข้าทั้งหน้าหน้าเราก็บ่ได้เกี่ยวคือกันพี่น้องก็เลยบ่ได้ไปซอยแล้วเลย แล้วบัดเกี่ยวบัดเกี่ยวพร้อมกันนะสาวเงินก็เกี่ยวเพราะบดพายุหน้าเราก็เกี่ยวบัดนี้เกี่ยวพร้อมกันสาวเงินบ่ได้ไปซอยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ยจักเสร็จได้เนาะมันแน่นเลยพี่น้องพังเบิ่งจักมือก่อนเนาะ มันเศร้าเลยมันลงเลยคือสิดีอยู่ แต่เป็นกระเพาะเนี่ยทั้งไอ้ข้ามมันก็เป็นแต่ว่าเป็นกระเพาะแบบกระเพาะลำไส้นั่นฮะ กระเพาะลำไส้ลำไส้บางเนาะแต่ว่าสาวเงินเป็นกระเพาะกระเพาะแน่นกระเพาะหัวพุ่ง กระเพาะเส้นประสาทสาวเงินเนี่ยเคยเป็นอยู่พี่น้องเฮาเป็นเฮาเมื่อยเน่นนะเอิกอยากห้าวินหัวปวดหัว อ่าเพิ่นก็เว้าอยู่หมอเพิ่นเคยไปกวดแต่ก็เพิ่นก็กระเพาะเส้นประสาท สาวเงินเคยเป็นแหละแต่ว่ารักษามันก็เศร้าบ่แม่นว่าเศร้าตัดขาดหรอกแต่ว่ามัน มันเริ่มดีขึ้นนะนะเป็นสี่ห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนก็มันบ่ได้เป็นบ่ได้ขึ้นนะนะพี่น้องเอ้ย เฮาก็อดความอยากความกินบ่ได้เนาะเห็นหมู่คู่กินไปดินไปหยังนำ อยู่ห้านอยู่หยังสิแหละ ส่วนหลายก็สาวเงินมักก็คือแกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้ป่นกบป่นเขียดไม่กินรอชิดนาย อ่ากินต้มมงต้มมีกินตำจังซี่นะพี่น้องมัน แนวพิษกระเพาะบ่ได้นะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่กินบัดเฮาอดบ่ได้บัดนี้เพราะว่าเฮาบ่บ่ได้เป็นเด้ ในช่วงระยะที่เฮาบ่เป็นเฮาก็ลำบ่ได้พี่น้องเอ้ย บ่กินบัดคือว่ายากอะนะมันมันเมื่อยคลำอาหารการกินบ่ได้ บ่กินมันแห้งเมื่อยบัดแห้งเมื่อยท้องเมื่อยไส้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อวานนี่ก็ลงเกี่ยวข้าวหาก็เกี่ยวได้สองสามมื้อนี่แหละเกี่ยวข้าวก็ได้ หาก็ได้เกี่ยวสองมื้อ เพราะว่าเมื่อก่อนนะสาวเงินก็บ่ได้ลงนำแหละเมื่อวานนี่สาวเงินลงนำอยู่แต่ว่า ลงไปหน่อยหนึ่งอ่ะ หายชุดท้ายเนาะ สาวเงินเมื่อยแห้งอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ก็อดกั้นอดใจไว้ เมื่อยแบบว่าคือเฮาอยากกินข้าวตัวเฮาเนี่ยแบบ แบบรู้สึกได้ว่ามือตีนเฮาเนี่ยมันสั่นแบบแล้ว แล้วก็หัวใจแบบโยนยินโยนยินแต่ว่าร่างกายเฮานี่ปกติ คนอื่นเบิ่งอะนะ ก็ปกติมันบ่ได้โยนหรอกแต่ว่าในตัวเฮาเองเฮารู้สึกว่าหัวใจเฮาน่ะมันโยนยินโยนยินโยนยินจังซี่นะพี่น้องมันเมื่อยเนาะ เมื่อยแบบจังได๋เนาะ เป็นธรรมชาติยาวิตามินแต่เหิงหรือบ่หรือว่าจังได๋ เมื่อยในร่างกาย สองก็อยากไปเขาน้ำ ยามีแห้งอยู่แต่ว่า บ่มีผู้พาไปนะถ้าพ่อก็ แล้วมือเฮิ่นดีพี่น้องเอ้ย ค่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่เนาะ รู้สึกว่ามันเมื่อยอะไรเนี่ย สี่มือหามือสิสาวเงินนอนเบิดมือบริเวณแห่งกะ กระเพาะก็ขึ้น ไข่ก็ไข่เนาะเมื่อยก็เมื่อยเจ็บหัวรู้สึกอยากนอนอย่างเดียวเมื่อย รู้สึกว่าไข่เปล่าเนี่ยคมบ่เลยแต่ว่า เวลาเราแตดเบิ่งอะบาหลอดอะไรพี่น้องมาใส่ ใส่บาหลอดลงเบิ่งยาบาหลอดลงเบิ่งแต่ว่ามันก็บ่ได้ขึ้นว่าไข่ว่าอย่างไงสามสิบห้า สามสิบห้าปลายปกติเนี่ย แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาไข่ อันนั้นอยู่เลยพี่น้องไข่แห้งเต็มอยู่ ไข่แบบเมื่อยเมื่อยยังไง แบบเมื่อยในตุนในตู โอ้ยเนาะ ป้าก็ลายพี่น้องเลยมาเราสู่พี่สู่น้องพังหน่อยนึงเนาะ ไว้ลงคลิปหลายมือก็ย้อนนี่แหละพี่น้องเลย จนขี้ข้านฮอดว่าฮอดปากขี้ข้านฮอดว่าฮอดจา มันรู้สึกว่าเมื่อยนะ บอกได้คำเดียวคือเมื่อย <sighs> นี่ก็ถือน้ำหังใหม่ลงไปกินใช้น้ำ ใช้เต้าโออิชิ ต้มน้ำหังใหม่ลงไปกินพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็เกี่ยวข้าวสองสามคน มีลูกสวยอะไรก็ยังไม่ลงอยู่พี่น้องเอ้ยดีแต่ว่าอากาศมันก็บดๆในอยู่ อืมเดี๋ยวจีมเอื้อมนะคือสิว่ามีแห้งมีแห้งในนี่ เมื่อก่อนนะสาวเงินมือแห้งจนบ่ได้จับ กล้องจับหยังมาถ่ายอีหยังเลยเลยพี่น้องเอ้ย นอนสี่หามือเต็มเต็มสาวเงินนอน ป๊าด ปกตินะถ้าร่างกายเอาแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ นอนอยู่นอนกลางเว้นแต่ว่าบ่เคยหลับเลยนี่นอนแบบบ่ได้เมื่อยหยังเลยสาวเงินนอนสามสี่มื้อห้ามื้อ เมื่อยแห้งอีดี ป่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมโตลงไปเกี่ยวข้าวซอยเท้าแม่ก่อน เจ๊เด็กเจ๊หน่อยพี่น้องเอ้ยพอได้ตื่มกันเนาะ เดี๋ยวขอปิดอันนี้กันเพราะว่า ค่ะบ่ปิดอันนี้นะมันมันค่อนข้ายเลยพี่น้องปิดคอนี่เนาะ เอาอันนี้ปิดถ้าว่าปิดหน้าเลยนะหายใจยาก แต่ว่าสองมันก็ปิดคอไว้เพราะว่า เราเกี่ยวเข่ามันคันคาย โอ้ยแถวนี้ก็แล้วไปแล้วพี่น้องแล้วหลายคนเติบเลยแถวน้ำบุใกล้นี่ก็ได้เนาะ เพิ่นจ้างแล้วก็เพิ่นตอนช่วงพลน่ะเพิ่นมันชุบ มันชุบแล้วเพิ่นก็เกี่ยวไปเลย น่าจะเงินน่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อปีนี้เพราะว่าได้หยุดด้วยเนาะรอบก่อนก็หยุดไปทิศปลายรอบนี้ก็หยุดไปทิศปลาย บ่ได้เกี่ยวเขาต่อเนื่องเลย อืม ว่าพี่น้องเอ้ยบาดนี้ลงเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเพราะว่า พันคอไว้ก่อน เพราะมันคันคายเลยพี่น้องเอ้ยเราลงไปเกี่ยวเขา บ่คือลำหน้าได้ลำหน้าเนี่ยก็คันคายอยู่แต่ว่า บ่ซ้ำเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาแล้วมันคันคายเราก็ต้อง ปกอันนี้ไว้เพราะว่าสาวเงินยังมักเป็นฟืนอยู่ เป็นฟืนเป็นตุ่มคันขึ้นมานะพี่น้องเอ้ย ต้องใส่เนาะอันนี้เราก็ใส่ บ่รู้ว่าขาวว่าหยังดอกพี่น้อง ใส่ไป ไปเตรียมตัวลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ ไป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  ไปลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ย ขอเปิดกล้องหลังเด้อบาดนี้เด้อ ลงเกี่ยวข้าวเนาะ ตานี่ก็ซ้ำบ่เลยพี่น้อง ซ้ำบ่เลยพอสองเงินแบบอยากนอน แต่ละมื้อบ่ได้มีอิหยัง มีแต่อยากนอนน่ะเมื่อย ไป พี่น้องเอ้ย ลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ปกติแล้วมื้อนี้เป็นมื้อมัดเลย แต่ว่าจักสิมัดเด้อบ่เพราะว่ามื้อนี้มันก็ อากาศสิบดเนี่ย กลับบ่พร้อมกันแหละถ้าพ่อก็บ่อยู่ เมื่อยเมื่อย เปิดกล้องหลังเลยพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวสั่งเงินก็สิลงไป เพราะว่าทางแม่เพิ่นเกี่ยวถ้าให้นี่แต่เมื่อวานเนี่ยเกี่ยวยังบ่แล้วอยู่ ไปพี่น้องเลยเนาะ ให้หน้าเฮาก็ยังพูดแหละเนาะ หลายแต่อยู่สุดเลยโนนผม นี่ฮักสิมาเกี่ยว ตะกร้าก่อนพี่น้องเอ้ยทำไมเพิ่นเกี่ยวก่อนแล้วผม ตะกร้า อ่า เขาก็บ่งามปานใดมันลงไปเลย เกี่ยวแต่เมื่อวานนี่ยังบ่แล้วอยู่ให้นี่ เมื่อวานนี่ก็เกี่ยวหมงเล่นแล้วพี่น้องได้หาพวกให้เนาะ กับทางไอ้คำผู้ตัดทางใต้ผู้นำ มันกอยเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เดือเจหนึ่งทำแม่เกี่ยวผู้เดียว ปุ๊บยังลายทั้งผู้ ไปเกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ย ป่ะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปเด้อเนาะเกี่ยวข้าว เจนั่นน่ะก้อยเจนี่บัดเกี่ยวเกี่ยวน้ำกันมาเลยพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะเขาสุกเฮายังลายพี่น้อง พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ